สวัสดีครับ กลุ่มของข้าพเจ้าจะมานำเสนอสื่อการเรียนการสอนเรื่อง โครงสร้างของโปรแกรมภาษาซี โปรแกรมภาษาซีมีองค์ประกอบที่สำคัญ 3 ส่วนคือ ไฟล์ส่วนหัวโปรแกรม ส่วนของฟังก์ชันหลัก และส่วนรายละเอียดของโปรแกรม แสดงได้ดังตารางต่อไปนี้ครับ ส่วนที่ 1 ส่วนหัวของโปรแกรม ส่วนหัวของโปรแกรมเรียกว่า Preprocessing Directive ใช้ระบุเพื่อบอกให้คอมไพเลอร์กระทำการใดๆ ก่อนการแปลผลโปรแกรม ในที่นี้คำสั่ง sharp include น้อยกว่า stdio.h มากกว่า จะใช้บอกกับคอมไพเลอร์ให้นำ header file ที่ระบุคือ stdio.h เข้าร่วมในการแปลผลโปรแกรมด้วย โดยการกำหนด preprocessing directive นี้จะต้องขึ้นต้นด้วยเครื่องหมาย sharp เสมอ คำสั่งที่ใช้ระบุให้คอมไพเลอร์นำ header file เข้าร่วมในการแปลผลโปรแกรม เราสามารถเขียนได้ 2 รูปแบบคือ sharp include น้อยกว่าชื่อ header file มากกว่า คอมไพเลอร์จะทำการค้นหา header file ที่ระบุจาก directory ที่ใช้สำหรับเก็บ header file โดยเฉพาะ ปกติคือ directory ชื่อ include sharp include ชื่อ header file คอมไพเลอร์จะทำการค้นหา header file ที่ระบุจาก directory เดียวกันกับไฟล์ source code นั้น แต่ถ้าไม่พบก็จะไปค้นหาใน directory ที่ใช้เก็บ header file โดยเฉพาะ ส่วนที่ 2 ส่วนของฟังก์ชันหลัก ฟังก์ชันหลักของภาษา C คือ ฟังก์ชัน main วงเล็บเปิดปิด ซึ่งโปรแกรมภาษา C ทุกโปรแกรมจะต้องมีฟังก์ชันนี้อยู่ในโปรแกรมเสมอ จะเห็นได้จากชื่อฟังก์ชันคือ main แปลว่าหลัก ดังนั้นการเขียนโปรแกรมภาษา C จึงขาดฟังก์ชันนี้ไปไม่ได้ โดยขอบเขตของฟังก์ชันจะถูกกำหนดด้วยเครื่องหมายปีกกาเปิด และเครื่องหมายปีกกาปิด กล่าวคือ การทำงานของฟังก์ชันจะเริ่มต้นที่เครื่องหมายปีกกาเปิด และจะสิ้นสุดที่เครื่องหมายปีกกาปิด ฟังก์ชัน main วงเล็บเปิดปิด สามารถเขียนในรูปแบบของ void main ก็ได้ เพราะว่ามีความหมายเหมือนกันคือ หมายความว่า ฟังก์ชัน main วงเล็บเปิดปิด จะไม่มี argument คือไม่มีการรับค่าใดๆเข้ามาประมวลผลภายในฟังก์ชัน และจะไม่มีการคืนค่าใดๆกลับออกไปจากฟังก์ชันด้วย 3. ส่วนรายละเอียดของโปรแกรม เป็นส่วนของการเขียนคำสั่งเพื่อให้โปรแกรมทำงานได้ตามที่ออกแบบไว้ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งส่วนประกอบคือ คอมเมนต์ในภาษาซี คอมเมนต์คือส่วนที่เป็นหมายเหตุของโปรแกรม มีไว้เพื่อให้ผู้เขียนโปรแกรมใส่ข้อความอธิบายกำกับลงไปใน source code ซึ่งคอมไพเลอร์จะข้ามการแปลผลในส่วนที่เป็นคอมเมนต์นี้ คอมเมนต์ในภาษาซีมี 2 แบบคือ คอมเมนต์แบบบรรทัดเดียว ใช้เครื่องหมาย slash slash คอมเมนต์แบบหลายบรรทัด ใช้เครื่องหมาย slash ดอกจัน และปิดท้ายด้วยเครื่องหมายดอกจัน slash สำหรับกลุ่มของข้าพเจ้าก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ